ความเป็นอิสระในการทำงานและได้เป็นนายของตัวเองนะคะ ก็ทำให้หลายคนเลือกเส้นทางคนทำหนังสืออิสระค่ะ แต่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จเพราะนอกจากฝีมือแล้ว ยังต้องอาศัยใจรัก ความอดทน มีวินัยและความรับผิดชอบที่ท้าทายอยู่ไม่น้อยเลยละค่ะ
50 พี่ ภาพชัด มีรีโมท
นี่ ขายของจริงๆมันไม่สนุกเหมือนอย่างเกมที่เราเล่นหรอก
กว่าจะลิ้มรสความสำเร็จในธุรกิจอิสระท็อปในภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
พอจ้างเรื่อยๆจะเล่นที่ไหนก็ไป
ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไม่น้อย บทภาพยนตร์เรื่องนี้เขียนโดยนวพลธำรงรัตนฤทธิ์ซึ่งเข้าใจหัวอกคนทำงานแบบไร้สังกัดเป็นอย่างดี เพราะเจ้าตัวก็อยู่บนเส้นทางนี้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับจักรพันธ์ขวัญมงคล ที่หลังจากลาออกจากงานประจำได้เปิดสำนักพิมพ์แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจึงผันตัวเป็นนักเขียนอิสระไม่ง่ายนะกับงานที่เลือกเป็นนายตัวเอง
ก็ทำออฟฟิศอยู่หลายปีมากแล้วก็ ไม่คิดอะไรอ่ะ อันนี้ก็พูดขำๆแต่จริงแล้วก็
เพราะนอกจากต้องสร้างความน่าเชื่อถือ ยังต้องใช้ความอดทนมีวินัยและมีความรับผิดชอบสูง ประสบการณ์เหล่านี้นำมาแลกเปลี่ยนในงานเสวนาคนทำหนังสืออิสระที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park
คือต้องมีความรับผิดชอบอะมันสำหรับเรามันไม่ใช่ติดนะฮะมันไม่ใช่แบบโอ๊ยไม่มีอารมณ์เขียนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะทำเป็นมืออาชีพยังไงมันก็ต้องทันเวลา
มันก็เจ็บปวดมันก็เหมือนทุกอาชีพอะครับมันก็มีความเจ็บปวดแต่ว่ามันก็มีความงามของมันอยู่มีความแบบ ความดีของความสนุกสนานของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ผมว่าถ้าจะเป็นนักเขียนเนี่ยไม่ต้องคิดเรื่องว่าต้องงานประจำหรือเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้คือเอาที่เหมาะ กับข้าง กับตัวตนของเราอะไรเงี้ยครับ
ก็คือ จากที่เราต้องไปทำงานทุกเช้ามา โดยเหมือนกับแบบว่ามีคนมาให้เราทำงานจ็อบนู้นจ็อบนี้ ต่อไปนี้คือเราต้องเป็นนายของตัวเองต้องบังคับตัวเอง แตกต่างที่สุดคือเป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้นในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่จัดสรรทุกอย่าง ในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น แล้วก็ชีวิตเป็นระเบียบมากขึ้นครับ
งานเสวนาคนทำหนังสืออิสระช่วยให้คนรุ่นใหม่ที่สนใจทำงานในวงการหนังสือได้เห็นอีกแง่มุม
เชื่อมาไม่ใช่ไม่เชื่อหมายถึงว่า
ต้องหาที่ก่อนไหมอะไรเงี้ย
ของการประกอบอาชีพอิสระ ที่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ต้องอาศัยความรับผิดชอบโดยเฉพาะกับตนเอง
แต่ว่าเราอะรู้สึกว่าทำงาน งานแปลนี่เหมือนจะเป็นงานที่ชอบมาก ไม่ได้ชอบมากมันใช้ทักษะ